สวัสดีวันแม่นะครับ 12 สิงหานะครับพี่น้อง ปีนี้ปี 67 เนาะครับพี่น้อง กะขออวยพรให้แม่ๆ ทุกท่านนะครับ แฟนคลับ FC ทั้งช่องนะครับผม สุผู้ทุกคนเด้อนะครับ ให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับผม อายุมั่นขวัญยืน อย่าเจ็บ อย่าไข้ อย่าป่วยนะครับผม อยู่เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรให้ลูกให้หลาน ให้ลูกให้เต้าไปโดนๆ ให้เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ ให้เป็นผู้ละ ผู้เฒ่าค้ำบ้าน อายุเป็น 100 ปี 120 ปี 150 ปีไปพู้นเด้อ แม่ๆ สุผู้สุคนนะครับผม ให้เป็นที่รักของลูกๆ นะครับผม ให้เป็นร่มโพธิ์ร่มไทร ให้เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านนะครับผม สำหรับแม่ๆ ทุกท่านเลยนะครับผม สำหรับคนที่มีลูกมีเต้าสุผู้ทุกคนเลยก็แล้วกันครับ มาอวยพรให้ แล้วก็พิเศษให้คุณแม่ด้วยนะครับ ทุกท่านเลยนะครับผม ที่มีลูกเด้อนะครับ อยู่ดีมีแฮง สุขภาพแข็งแรง อย่าเจ็บ อย่าไข้ อย่าป่วย อย่าจน สุขสมหวัง แข็งแรง ร่ำรวย อยู่เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรให้ลูกๆ ตลอดไปนะครับผม บ่มีหยังหลายครับ คลิปนี้มาอวยพรให้แม่ เนื่องในวโรกาสวันแม่เนาะครับพี่น้องเนาะ ถืกใจกะฝากกดไลค์กดแชร์ให้แม่ๆ ทุกท่านนะครับผม ลูกเต้าสุผู้สุคนกะเป็นคนดีของแม่เด้อ ผู้ใดที่มีแม่หรือว่าผู้ใดบ่ได้กลับบ้านไปหาแม่กะโทรไปอวยพร โทรไปแสดงความรัก ความห่วงใยให้เพิ่นแหน่ ผู้ใดอยู่ทางไกลก็ได้ อย่าลืมว่าถ้าไม่มีแม่ก็ไม่มีเราในวันนี้นะครับผม ถ้าบ่มีแม่เฮาก็บ่ได้เกิดมานะครับ เพราะฉะนั้นก็ระลึกนึกถึงบุญคุณของคุณแม่นะครับ ผู้เพิ่นได้ให้กำเนิดเฮามา ได้พาเฮาใหญ่ ได้เลี้ยงเฮามา ได้พาเฮาใหญ่จนมีทุกมื้อนี้ ฝากถึงลูกๆ สุผู้สุคนนะครับผม ที่เห็นคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมคิดเห็นพ่อ คิดเห็นแม่ คิดฮอดพ่อ คิดฮอดแม่ โทรไปแสดงความรัก โทรไปแสดงความห่วงใย ความกตัญญูแก่พ่อแก่แม่นะครับผม นะครับ พิเศษคุณแม่สุผู้สุคนนะครับผม สุขเสมอมั่น เสมอมันเครือเก่าก็แล้วกันเด้อพี่น้องเด้อ มีแต่ความสุขความเจริญนะครับ พิเศษสำหรับคุณแม่ทุกๆ ท่านนะครับ สุขสันต์วันแม่ครับ